อ่ะ
อืม
ไปที่ทีมอันดับที่สามแล้วกันนะครับ Tottenham Hotspur ครับ ไปลุย
อ่าฮะ
พี่เบนซ์ Tottenham Hotspur ครับ
โอ้โหสเปอร์เอาจริงๆนะฤดูกาลนี้เริ่มจากแต่การเสริมทัพใช้คำว่าดีเลยนะสเปอร์ฤดูกาลนี้ถือว่าให้คะแนนเลยว่ายอดเยี่ยมอ่ะฤดูกาลนี้ครับสเปอร์เปิดหัวได้สวยในการชนะซัมตัน
อืม
สี่หนึ่ง นะฮะแล้วก็คือตอนแรกกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือซอนเฮนมินทำประตูไม่ได้และก็จะมีปัญหามาตลอดเลยแต่คนที่มาช่วยได้ก็คือใครคูลูเซฟสกี้นะฮะ
อืม
แบบมาแบบโอ้โหฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องแฮร์รี่เคนก็ยังช่วยกันได้ดีนะฮะแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยสเปอร์พอได้ตัวมาที่แบบประสบการณ์เจ๋งๆอย่างอีวานเปริซิชเนี่ยอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะจริงๆนะมาไม่นานแต่ปรับตัวได้ทำให้เห็นเลยว่าความเก่าของเขาแล้วคอนเต้ได้นักเตะในตามแผนที่เขาเนี่ยต้องการมากๆจริงๆเว้ย
อืม อืม อืมอืม
คือการที่ได้เบนทันคูมาตั้งแต่ช่วงมกราคูลูเซฟสกี้มาช่วงมกราแล้วได้เปริซิชมาตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายถูกไหมแล้วมีคนอื่นๆที่ที่เพิ่มเสริมเข้ามาอีกอย่างเช่นอาอีบิซูมาถึงแม้จะยังไม่ได้ลงแต่มันก็เป็นคนที่เป็นตัว
อืม
support มากลางคู่เป็นใครนะฮะก็เป็นฮอยแบกกับอีกคนนึงก็ใครนะลืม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 ฮอยฮอยแบกกับใครนะส
ฮอยมาแบก
Bentancur เหรอครับ
เปอร์สเปอร์
ฮอยแบกไปทันคู
เออเบนทันคู
Bentancur
ในคู่กลาง
ใช่ใช่ใช่นะฮะถือว่าดีมากแต่ว่าสเปอร์ยังมีปัญหาอยู่ที่วิงแบ็คขวาครับทุกครั้งที่เป็นเอเมอร์สันโรยัลนี่คือปัญหาของสเปอร์อย่างแท้จริง
เฮ้ยตัวจี๊ด
อืม
และโห เอเมอร์สันโรยัลเนี่ยเราทำให้เห็นมันหลายครั้งแล้วว่าเกมไหนจะดีเขาก็ดีใจหายแต่มันดีมันน้อยมากปัญหาของสเปอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่ตรงนี้จริงๆนั่นแหละฮะแล้วทางฝั่งซ้ายอ่ะถ้ามันเป็นเป็นเปริซิชจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าเป็นเซสเซยองกับความเสมอเสมอยังไม่มีเพราะจริงๆเขาคือปีกตอนอยู่ฟูลแลมก็เคยเป็นปีกแมนยูเคยอยากได้จำแม่นเลยไลอันเซสเซยองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางของสเปอร์โอเคแนวรุกของสเปอร์เริ่มโอเคแต่หนึ่งปัญหาที่สเปอร์แก้ไขไม่ได้คือเรื่องของแนวรับ
อืม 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 อืม
เทลสเปอร์เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของแนวรับมาตลอดเลยนะฮะเพราะว่าเอริกไดเออร์โอเคอาจจะโอเคช่วยได้แต่เดวิดอาดาวินซอนซานเชสหรือเกมมองลองเล่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงเลยมองว่าในฤดูกาลนี้สเปอร์อาจจะดูแบบเสียประตูไม่ค่อยเยอะนะฮะอ่ะเสียมีซัมตันลูกหนึ่งเชลซีสองลูกมี
อืม
clean sheet ไปสองครั้งคือนัดที่เจอกับวูฟแล้วก็ฟอเรสแต่ก็เสียประตูกับเวสต์แฮมแล้วก็โดนฟูลแลมยิงไปหนึ่งประตูการเจอกับฟูลแลมอ่ะวันนั้นอ่ะถ้ายอริสไม่เซฟเสมอนะครับ
ครับ อืม
เอาจริงๆยอริสคือเซฟมากเพราะฉะนั้นอ่ะปัญหาของสเปอร์คือในฤดูกาลนี้คือแนวรับต้องแก้ไขปัญหาให้มันดีอยู่นี้หน่อยถามว่าโอเคไหมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันปลดล็อกตรงที่ว่าซอนเฮนมินกลับมาฟอร์ม
อืม
peak นัดเจอกับเลสเตอร์พอดิบพอดีไงนี่แหละมันคือเป็นจุดที่ว่าโอ้โหสเปอร์เกมรับมันก็เลยจะแบบว่าอาจจะแบบไม่ค่อยได้โดนขึงเท่าไหร่เพราะว่าถ้าซอนเฮนมินคูลูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนหรือจะเป็นซอนเฮมินแฮร์รี่เคนริชาร์ลิซอนนี่คือสามแบบสามตัวป่วนเลยนะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมันจะรู้สึกว่ามีความ balance มากยิ่งขึ้นแล้วกันมองว่าตรงนั้นมองว่าการกลับมาของซอนเฮมินเนี่ยจะทำให้สเปอร์แม่งโหดมากกว่าเก่ามากๆคนอาจจะงงอ้าวแล้วเกมรุกมันเกี่ยวอะไรเกมแล้วอ้าวถ้าสมมติว่าเกมรุกกับมันขึงกันได้อะเกมรับมันก็ไม่ต้องค่อยรับหน้าที่อะไรเท่าไหร่เพราะว่าสเปอร์พอมันลุกไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันก็เหมือนบอลโดนกำแพงอ่ะยิงไม่ได้สักทีบอลก็เด้งกลับมาเด้งกลับมาเด้งกลับมาเพราะฉะนั้นผมมองว่าคอนเต้ต้องมองว่าไอ้จุดนี้แหละมันทำยังไงจุดที่เขาแพ้ในเกม
อืม อืม อืม
ยู ซี แอล มาล่าสุดการที่แพ้ลิสบอนเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่คอนเต้แบบพอเข้าห้องแต่งตัวไปโหเคลี้ยงนู่นของแบบยับไปหมดเลยนะคอนเต้ในเกมนั้นอ่ะมันก็น่าโมโหจะหมดเวลาอยู่แล้วอย่างน้อยหนึ่งแต้มก็ยังดีกว่าศูนย์แต้มป่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดข้อผิดพลาดมาล่ะผมว่าสเปอร์จะได้บทเรียนจากตรงนี้มาแล้วบทเรียนก็เห็นแล้วว่าการที่ยิงใส่เลสเตอร์ยับมันเป็นยังไงถูกไหมฮะผมเลยมองว่าสเปอร์ตอนนี้ถ้าถามว่าให้กี่คะแนนเนี่ยให้สเปอร์เนี่ยให้ประมาณ
อืม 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 ครับ
เจ็ดจุดห้า ละกัน เจ็ดจุดห้า
โอ้
ถึงถึง เจ็ดจุดห้า เลยนะให้สเปอร์ เจ็ดจุดห้าเพราะว่าตรงกลางโอเคแนวรุกการได้ซอนเทอร์มินมาเลยให้เพิ่มไปอีกจุดห้ายังจะให้เจ็ดเหมือนกันประตูดีแต่เกมรับยังตั้งคำถามไว้เหมือนกันแต่ถ้าดูจากเกมที่เขาผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเขาก็เก็บแต้มได้ใช้ได้เหมือนกันนะในการเสมอกับเชลซีได้ซึ่งถือว่าโอเคเกือบแบบเกือบจะตายแต่ก็เก็บได้นะชนะเลสเตอร์ได้เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ชนะฟูลแลมได้แต่ถ้ากลับไปมองอีกมุมหนึ่งครับคือสเปอร์เองเนี่ยก็ยังไม่เจอกับทีมใหญ่การชนะฟอเรสต์การชนะเซาท์แฮมป์ตันการชนะวูฟมันเป็นเรื่องปกติเลยให้
อืม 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 อืม
คะแนนเยอะไปก่อนเพราะว่าหลังจากเนี้ยเราจะมารู้แล้วว่าคอนเต้จะเอาสเปอร์อยู่ไหม
อืม
ก็เลยให้ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันชอบในชอบในเกมรุกที่กำลังกลับมาส่วนถามว่าชอบใครรู้สึกว่าใครโอเคที่สุดอูโกยาลิสกับคนแรกเลย
<chuckles>
<laughs> ถาม
ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ
และก็อีกคนหนึ่งที่อาจจะรู้สึกแบบคือไม่ใช่แฮร์รี่เคนไม่ดีนะแต่รู้สึกว่าคนนี้โอเคนั่นคือเบนทันคูใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม เป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันนะ กองกลาง กองกลางสเปอร์คู่นี้มันดูแบบว่า เออ มันก็ทำงาน support กันและกันได้ดีอะ ในมุมผมนะ ผมว่า แล้ว Bentancur มันมี skill ในการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยอะ ซึ่งแบบมันก็เป็นคนที่ยิงดีคนหนึ่งนะ Bentancur ใน ในมุมผมนะ แล้วก็เคลื่อนไหวได้ดีใน
อ่า
ใน ในกรอบเขตโทษก็ทำได้ ขึ้นไปตรงกลาง คือทำได้หมด ทำได้หลายอย่าง จริง ๆ ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าแบบ อย่าง อ่า นักเตะอย่าง Kulusevski หรือว่า Bentancur จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ดีอะ แต่พอมาอยู่ในมือของ Conte อะ เฮ้ย เล่นได้ว่ะ เล่นดีด้วย เออ
ใช่
ผมกลับมองว่านักเตะสไตล์แบบนี้มันเป็นนักเตะสไตล์คอนเต้เลยนะ
อืม
ผมว่าโค้ชอย่างคอนเต้อย่างมูรินโญ่อ่ะเขาชอบนักเตะที่แม่งแบบประมาณว่ารับคำสั่งได้ดีเขาไอ้พวกเนี้ยสำหรับผมอ่ะผมจะมองนักเตะพวกนี้เป็นนักเตะที่เป็น
ใช่
team player มากๆเลยคือคุณเล่นตามระบบคุณเล่นตามที่โค้ชสั่งคุณไม่ได้ต้องการแสงไม่ได้ต้องการสปอตไลท์คุณไม่ได้มีต้องการแบบเล่นฟุตบอลเพื่ออยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นสไตล์ที่มูรินโญ่ชอบมากสำหรับผมพอเรามองไปคูลูเชฟสกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากๆเลยว่ามุ่งมั่นก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ตัวเองแล้วก็เล่นเป็นนักฟุตบอลจริงๆเปเรซิกเนี่ยก็เหมือนกันนะ
อืม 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 อือ ๆ ๆ อา
อันนี้คือในในความคิดแต่ว่าผมว่าไอ้ความน่ากลัวที่สุดของทางสเปอร์คือในรูปเกมหรือว่าวิธีการเล่นนะผมว่ามันมันเขาอาจจะเจอปัญหาในเรื่องที่ซอนฮึงมินฟอร์มตกไปนี่แหละว่าเจ็ดนัดยิงไม่ได้เขาก็เลยแต่เขาซื้อริชาร์ลิซอนมามันก็จะเป็นปัญหาคล้ายๆกันกับที่ลิเวอร์พูลมีก็คือเขาต้องพยายามปรับตัวเข้ากับนักเตะใหม่สไตล์ที่ต้องการเล่นบอลกับเท้าเยอะๆเช่นดิอาซกับไอ้ริชาร์ลิซอนเนี่ยผมว่าคล้ายๆกันในจุดนี้แต่ผมคิดว่า
เออ ใช่ อืม อืม ครับ
จุดที่เขายังไม่ดีเท่าไหร่ก็คือเขาโดนกดให้เล่นเกมรับเยอะเกินไปนิดนึง
อืม
คือมันเป็นมันเป็นสไตล์ที่ถ้าดูสเปอร์มาตลอดเนี่ยสเปอร์จะรับต่ำมากๆ low block มากๆเลยครับเหมือนเหมือนมูรินโญ่คุมแมนยูปี
อืม
สองพันสิบหก เลย low block จัดๆเลยนะครับ
อืม
รับกันแบบเป็นก้อน compact มาก แล้วค่อยเล่นเกมสวนอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งถามว่าแฟนสเปอร์หลายนัดอาจจะไม่ชอบ แต่มันน่ากลัวตรงนี้ครับ คือคุณเล่นไม่ดีแต่คุณเก็บแต้มได้ อันเนี้ยที่มันต้องให้คอนเต้เขา
อืม
แต่ผมส่วนตัวผมเลือกแฮร์รี่เคนเลยนะสำหรับสำหรับสเปอร์ผมว่าแฮร์รี่เคนมันคือทุกอย่างจริงที่ทำให้ทำให้แบบสเปอร์แม่งยังมียังเก็บชัยชนะได้อยู่แบบเนี้ย
อืม อือ ๆ
สังเกตได้จากการจ่ายหรือว่าการมีส่วนร่วมกับประตูที่สำคัญสำคัญจะเป็นแฮร์รี่เคน
อืม อืม
เคนก็คือเคนก็คือเคนอย่างเงี้ยเคนยังไงก็คือเคนอยู่ดี
เสมอเลย ใช่เคนก็คือเคนก็คือ world class เหมือนเดิมขาซอนฮึงมินไป
อืม
ใช่
อาจจะเหนื่อยหน่อย อารมณ์เหมือนซาร่าแบกแนวรุกของลิเวอร์พูลไว้แต่แบบคนอาจจะยังไม่เห็นมากอะเข้าใจปะ
อืมอือๆๆ
แต่ถึงจะไม่ไม่ยิงไม่จ่ายเท่าเดิมแต่ว่าถ้าไม่มีเคนอ่ะมันจะยุบกว่านี้มันจะขึ้นไปไม่ได้มากกว่านี้อีกแต่เคนยังตันยังกดยังจ่ายขึ้นไปได้แล้วประกอบกับความยากที่เขาต้องเล่นกับเพื่อนใหม่อย่างเช่นซาร่าก็เจอนูนเยสเจอดีอาร์ใช่ไหมแต่แฮร์รี่เคนก็อาจจะเจอแบบเจอทางริชาร์ลิซอนอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควรไงอืมก็อาจจะมีความยากตรงจุดนั้นเหมือนกันแต่เคนนี่แม่งแบกจริง
ๆ อืม ใช่ๆ อืม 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 ครับ